นี่กะครอบครัวของหนู พ่อ แม่ ลูก อยู่กับดินกินกับทรายมาตั้งแต่เกิดค่ะ มาฮู้เจ้าของอีกทีก็แตกต่างจากเด็กน้อยคนอื่น เดินก็แทบสิบ่ไหว แรงหายใจก็แทบสิบ่มี แม่นค่ะ โชคชะตาขีดให้หนูเข้าใกล้ความตาย เพราะลิ้นหัวใจรั่ว ชีวิตของหนูเลือกเกิดบ่ได้จริงๆค่ะ
แม่หมอนะตรวจให้แล้วเด้ออ่ารู้สึกว่าน้องสิมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ อยากให้แม่น่ะ พาน้องไปโรงพยาบาลใหญ่เนาะไปโรงพยาบาลนครเลยก็ได้เด้อแม่เด้อ
ลูกบ่สบายจั่งใด มันจะโง่ค่ะสำหรับ
เอานี่เงินน่ะพอหามาได้ส่ำนี้แหละ
จะโง่
บ่ต้องไปซีเรียสดอก หมอเพิ่นช่วยเต็มที่อยู่แล้ว
เพื่อลูก แม่มีรถคันเดียว แม่ก็ต้องเอาไปขาย เพื่อมาผ่าตัด มารักษาลูก อยากให้ลูกหาย
บ่มีรถทำมาหากินแล้ว ครอบครัวเราก็ทำทุกทางเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย รวมถึงค่ารักษาของหนูนำ หลังจากผ่าตัดมาแล้วเกือบสิบปี ฮอดเวลาก็ต้องผ่าตัดอีกเทื่อ ครอบครัวเราก็เบิดหนทางอีหลี แล้ว